ถึงนี้แหละก็คือหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาแกบอกว่า เนาะแล้วฉะนั้นเราจะ ละโมปรารถนาต้องการที่ทำอิบาดัตได้หรือทางทางที่พุงของเราเต็มไปด้วยอาหารการกิน อีแล้วนบีแกกินพลือเป็นดวงถ้าถามว่าสุนนะของนบีเนี่ย
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง ถึงนี้แหละก็คือหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาแกบอกว่า เนาะแล้วฉะนั้นเราจะ ละโมปรารถนาต้องการที่ทำอิบาดัตได้หรือทางทางที่พุงของเราเต็มไปด้วยอาหารการกิน อีแล้วนบีแกกินพลือเป็นดวงถ้าถามว่าสุนนะของนบีเนี่ย Serta penuh perutmu dengan makanan พร้อมกับท้องของท่านนั้น เต็มไปด้วยอาหารการกิน แสดงอัลลอฮฺตะอาลาเรียกร้องพี่น้องบอกว่าเราว่า ถ้าพุงของเราถ้าท้องของเราเต็มไปด้วยอาหารการกินนั้นแสดงว่าอิบาดัตอันกูรังแน่นอน อะไรกูรังล่ะพี่น้องน้อย นะนะพอเติมก็ไปมากันนะนั่งพุงตึงนั่งตาโยนคนเกวาน้ำจีรับเลยนั่นเนี่ย ถึงอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอีนะ พวกท่านนี้ต้องการที่ทำอิบาดัตนั้นอิบาดัตนี้โตโมลาโมต้องการเตอีนะขาทั้งมาน้ำมันไม่หนเอง <laughs> ปวดซาโชคดอกนะมันจะไหวเฮงเลยเนาะปวดโชคน้อยๆก็เราเติมเลยอืม วางจีถึงเที่ยงพี่น้องนะตั้งแต่ว่าเช้านั้นไม่รู้กี่ยี่ห้อเลยเราเติมเข้าไป อืม เออ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าฮารามแต่อย่างใดเลยพี่น้องอ่ะนอกจากว่าใส่เข้าไปนั้น เอมนัดชนิดที่ว่ายัดนะเมื่อตัดยาให้หัวพี่น้องพอยัดแล้วก็ไม่ว่ามามัดจุก มัดจุกไม่ติดนะนะ นะถ้ายัดถึงขั้นนั้นอันนั้นเลยฮารามมันให้มุดรัตให้โทษ อ่าแต่อันนี้ไม่เลยนะ อ่าไม่ถึงกับว่ายัดเลยก็มัดจุกไม่ติดแล้วยังมัดจุกติดอยู่นั่นแหละ อ่าแต่ว่ามากเกินไปพอมากเกินไป เนาะอิบาดัตนี่มันก็ มันก็เบาเลยแหละพี่น้องนะมันก็เบาเลย อ่าเราไม่เล่เวลาเดินบวชนั้น นะถ้าเบอร์ไหนแกบวชไม่ความว่าทั้งน้ำทั้งเหงื่อทั้งอะไรใส่เข้าไปเต็มถังเลยค่ะ เนาะแต่เราแค่คืนนั้นนั้นนะ ปาตาว่า อ่าครบดีไม่ครบดีแล้วนะหรือไม่ก็คืนอย่างเร่งนะคืนน้ำคืนลมอืม ถึงนี้แหละก็คือหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาแกบอกว่า เนาะแล้วฉะนั้นเราจะละโมปรารถนาต้องการที่ทำอิบาดัตได้หรือทางทางที่พุงของเราเต็มไปด้วยอาหารการกิน อีแล้วนบีแกกินพรือเป็นน้องถ้าถามว่าสุนนะของนบีเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแกบอกพันนี้พี่น้องแกว่า นะฮนุกอมุลลานะกูลูฮัตตานายูอา วะอิซาอากันนาฟะลานัชบะ เนาะในหนังสือฮิดายะตุลมุตะอัลลิมวะอุมดะตุลมุอัลลิมพี่น้องอ่านาเท ร้อยยี่สิบ นะเนาะ ถ้าเราย้อนลบมาเลยหะดีษที่นบีบอกเนี่ยถ้าถามว่านบีแกกินหรือ นบีบอกว่านะฮนุกอมุลลานะกูลู พวกเราทั้งหลายนบีว่า Bermula kami, yakni orang-orang Islam เนี่ย nahnu พวกเราทั้งหลายนบีว่าลากอมุลลานะกูลู เป็นพวกเทวาไม่กินเราจะไม่กินก่อน ฮัตตานายูอา เองโงลาปาโอเลกามิงจนข้าทางว่าพวกเราสาวว่ามันเหนื่อยสาวว่ามันยากเสียก่อน อ่าเนี่ย แสดงว่าถ้าไม่ซาจีเหนื่อยไม่ซาจียากพี่น้องก็ไม่กินก่อนเลย ถ้าทำตาตรงไม้ตรงนี้พี่น้อง ห้ามบางคนว่าเออตรงเลยแหละพอซาซาเหนื่อยหาเรากิน แต่เท่ากับบางที่เบื่อไม่ซาเหนื่อยที่นะแต่มันถึงเวลาแล้วก็ต้องกิน แต่จริงกินเล็กเช้านี่พี่น้องตีสิบ นะพอตีสิบสองถึงเวลาแล้วแต่จริงไม่ซาเหนื่อยที่เลยหาเราก็กิน แต่นบีว่าไม่เลย เนาะลานะกูลูฮัตตานายูอะนะเราจะไม่กินก่อนจนกระทั่งว่านายุก็คือเกิดความลาปาดเกิดความหิวก็กิน วาอิซาอากันนาและเมื่อใดถ้าเรากินลาวนบีว่า ฟาลานัชบาอูพวกเราจะไม่กินจนกระทั่งว่าอิ่ม คือหมายความว่า กามีเบอร์ฮันตีมากันซาบุลมกามีคือยัง หยุดเสียก่อนก่อนที่จะอิ่ม นะเอ๊ะทำได้มาตรงนี้ เราว่ายังฮีตยังเหลือนี่ที่อิ่มสักวักก่อนเลยเลยเนาะให้พออิ่ม แต่นบีบอกว่ามาแล้วเราหยุดเสียก่อนอย่าถึงท่านอิ่ม อ่านะ เออนั่นแหละที่เขาว่านี่นะโบเมืองไทยเราที่เป็นโรคมากนี่เพราะว่าเราไปเน้นข้าวแล้วนะ ข้าวต่างเป้งต่างน้ำตาลที่ว่านั่นนะยังครบ อืมแล้วก็เลี้ยงมาเอียดเอียดก็ว่ากินข้าวให้อิ่มเลยนะกลับมาก็ไม่ผือ <laughs> ก็มันพอดีแล้วเนาะต่างเป้งต่างน้ำตาล นะ อืมบางคนก็กินวักนึงว่ากินข้าวอีกนึงเนาะก็เน้นกับเน้นผักนะโบบันเรานี่มาแล้วนะผักกับไม่เน้นตัวต้องเน้นข้าวไม่มากนะตัวอิ่มนบีว่าเราหยุดเสียก่อนนะว่าอิซาอากันนานิฟาลานัชบะนะเราจะไม่กินอิ่ม แสดงว่าพอซาซาหรอกเลยเนาะ อ่าพอซาซาว่าพอร้อยพอดีลันจีเตอมันหยุดเสียแล้ว นะเอ๊ะ จ้านะมันทำยากตรงนั้นนะ อืม เออ เราเขาว่าไม่เอี่ยมมันก็มันเปล่าเลยนะไม่หยุดก่อนอืม พอเช้าว่าทุกวังนึงกับทุกปากพอเช้าว่าอยู่พุ่งร้อยๆนะตรงนั้นพอทำตาจีเติมมันฮะหยุดเลยว่าจงนั้นอ่านบีว่า ลานัชบะ นะ นะ ถึงเพราะฉะนั้นนี่แหละที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าถ้าเรากินเข้าไปเอมแล้วแน่นอนอิบาดัตนี้มันก็น้อย นะที่สาวว่าอ่านกุรอานก็มันเปล่าเลยเลยพี่น้องที่สาวว่าซีกีตมันก็เปล่าเลยสาวว่ามันจิตตกตำรามาเลยมันก็เปล่าเลยนะเนาะทำอิบาดัตได้ก็เปล่าเลยเอมเลย นะอิบาดัตอย่างเดียวก็คือนอน <laughs> นอนเนี่ยเป็นอิบาดัตเนาะอย่างเดียวนะไอ้อื่นนี่ก็ไม่เลยอืม กอลันมุศนิฟูรอฮิมาฮุลลอฮุตะอาลา Dan bita potomo pado mengasihkan Allah Ta'ala. Allah wa leo than thang lai cha tomo lamo pratana jarak Allah Ta'ala ได้อย่างไรหรือ Sarto angkau kasih akan harto พร้อมกับหัวใจของท่านมีความรักมีความลุ่มหลงต่อฮารโตทรัพย์สินสมบัติ นะ อัลลซีจามะอามาลาวะอัดดะดะยะซะบอันนะมาละฮูอัคลาดะเทวานี นะมันอยู่ในทำนองขายคลึงพี่น้องกับโบมุชริกีนโบกาเฟรมักกะ นะทรัพย์สินสมบัตินับนับนับเลยก็เฮ้อว่าความหวังไว้กับเบียนี้แหละ อ่าไม่ตายแล้วฉันไม่ความอายุยืนยงคงกระพัน อ่ามันอยู่ในสูตรทำนองเดียวกัน นับเล่ได้แล้วว่าเล่ลูกหลานได้ตกไปมั่งยังกลบอยู่ไม้ปะนั้นแล้วนับแล้วแต่ว่าหญ้าเอาหัวใจไปแขวนโยงเกี่ยวติดไปฝากความหวังอยู่กับเบียร์ทรัพย์สินสมบัติเท่านั้นเอง เนาะ เดี๋ยวว่าอีแหละก็ไม่นับเลยทำผู้รู้แล้วนะ นะนับแล้วนะให้มันรู้ว่ายังเท่าใด แต่ว่าหัวใจนั้นอย่าไปฝากความหวังนะตะวักกันอยู่กับเบียร์พี่น้องพนันเลย บ่เราไม่ได้ตะวักกันอยู่กับเบียร์ส่วนใหญ่นี่เขาเรียกว่าอีมันมันไม่ได้เต็มร้อยสมบูรณ์หรอกเลย นะนะ อัลลอฮฺตะอาลาโนแหละในใจเรานะนะยึดมั่นแต่ว่า แต่ว่าครึ่งหนึ่งของหัวใจนั้นคือไปซาอบอุ่นบายใจอยู่กับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นความอีมันที่ว่า ไม่ยอมรับว่ามันไม่สมบูรณ์นะนะเหมือนกับเราบรรดาซะลาฟุสซอเลห์เท่านั้นเอง แต่ถ้าไปอยากกินกับเบียร์เลยเนาะนะทำให้เป็นทำให้ตายทำให้พันนั่นพันนี่ตัวเบียร์นี่แหละนะอันนี้เลยเขาเรียกว่า นะตรงเคเคยเนาะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยก็ตลอดไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านเนี่ย นะก่อนอื่นวันนี้พี่น้องนะผมก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า หลังจากที่นะได้ประกาศไป ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการที่ว่าจัดสร้าง รถโมบายสักคันหนึ่งที่ว่านี้ ดอเพื่อที่จะ บรรทุก อุปกรณ์ภายในรถ เนาะคือไม่ต้องยกลงนั้นพี่น้อง เนาะเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆในการทำการไลฟ์สดในการ บันทึก การณตอนนี้พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เนาะการได้มาประมาณ หนึ่งเซนกว่าบาท เนาะก็คาดอยู่ แต่ทำที่คาดนั่นเนาะ ไม่ค่อยจีฮันโบไปเนาะ <laughs> ได้มาเส้นกว่าบาทที่คาดอยู่หรอคาดอยู่หกเส้นกว่าเนาะ อ่าหก ตกหมายหกกับเส้นเจ็ดนั่นประมาณนั้นเลยเนาะจากยอดทั้งหมดก็คือ เจ็ดเส้นได้มาเส้นก็คือหกเส้นอ่า กันฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รวมกันเสียสละ นะถึงแม้จะเป็นงานที่ใหญ่ถึงแม้จะเป็นงบที่มาก นะแต่ด้วยแรง ศรัทธาโดยการช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องนะก็ คงจะสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ นะหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องที่มีความตั้งใจอยู่ นะก็ไม่ได้แคบอะไรแต่ประการใดพี่น้องนะพอฝนก็ตกเนาะน้ำก็ท่วม นะบางครั้งความจำเป็นของพ่อแม่พี่น้องเรื่องปากท้องนี่มันก็มีความจำเป็นเป็นลำดับแรกเบื้องต้น แต่ข้อความตั้งใจพี่น้องนะตั้งใจไว้นะตรงนี้การฮัมดุลิลละห์แล้วพี่น้องตั้งใจ พี่น้องยังไม่ได้มีส่วนรวมตรงนี้ครับไม่พลือพี่น้องแต่ข้อความตั้งใจไว้ก่อนอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคนท่าให้พ้นแรงยีดก่อน <laughs> เดี๋ยวคนท่าโนเดือนจีเดี๋ยวคนท่าโนสักพัก ด้วยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องพันนี้นี้ไล่ตัวไล่คน ไปพบ เลยก็ทำข้าวทำข้าวอยู่ว่าพันพลือแล้วบ้าง นะผมก็บอกไปแล้วพี่น้องพนันเออเขาว่าอินชาอัลลอฮ์ นะนะเพราะช่วงนี้มันก็จริงพี่น้องในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย นะทราบว่าตีโปรยข้าวสารอยู่กับคนละครึ่งลงไม่เยอะ <laughs> เออ นะตีโปรยข้าวสารปลาป๋องอยู่คนละครึ่งพี่น้องอืม แต่ไม่รู้ว่าคนละครึ่งนี่รัฐว่าต้นออกมาสักครึ่งเลย อ่าชานที่ไอสักครึ่งเนาะผลสุดท้ายนะครึ่งของเราไม่ออกนะไปเอาครึ่งของรัฐนะ นะเดี๋ยวค่อยนะเรียนชี้แจงกันสักที่พี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะเป็นรอบถัดไปนะในเรื่องโครงการคนละครึ่งนี่แหละ เนาะนะรัฐว่าคนละครึ่งหมายความว่ารัฐว่าฉันจะให้ร้อยห้าสิบ แต่ต้นต้องเอาเบี้ยต้นมากันเลยจ่ายร้อยห้าสิบ นะผลสุดท้ายเบี้ยเราร้อยห้าสิบไม่จ่ายเนาะนะเราจ่ายของรัฐร้อยห้าสิบ นะไม่รู้ใครฉลาดใครโบกันพี่น้อง <laughs> หรือว่าใครโลกใครต้มกันเนาะ ก็ นะพอที่จะเป็น สิ่งที่แบ่งเบาภาระของเรา นะแต่ทางนั้นและทางนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านจริงๆที่ว่าในระยะเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ประกาศไปนี้ รวมแล้วคงจะไม่ถึงหนึ่งเดือนที่มั้งเนาะสามสัปดาห์หรือกี่สัปดาห์กว่า นะก็ได้มาประมาณหนึ่งแสนเศษๆพี่น้อง ก็อยากขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องว่า นะ เรา นะจะดูแลและก็ทำงานศาสนาตรงนี้รวมกับพ่อแม่พี่น้อง ได้สร้างอุปกรณ์ตรงนี้ไว้ ด้วยลำพังเราหลายๆคนในการช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์นะต้องสำเร็จ และก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ตอบแทนเพิ่มพูนริสกีที่ฮาลาลให้กับพ่อแม่พี่น้องนะขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนให้กับเราท่านทั้งหลายพี่น้อง อ่าเรื่อง ความอีมันความศรัทธาความตักวาและความสลามัตความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้เราท่านทั้งหลายทุกๆคนอยู่ในกรอบหลักการของศาสนาเพื่อความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา ตุ
دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء.
دع الأيام، دع الأيام،
دع الأيام تفعل ما تشاء،
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي،
فما لحوادث الدنيا بقاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا، فلا أرض تقيه ولا سماء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
And hold up the sun.